สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ศิลปินจาก Extra House Music นะคะ ซึ่งวันนี้นำทีมโดยนะคะ น้องเล็กสุดก็แล้วกันเนาะนะคะ นุจรีศิลชาค่ะ
เจนนิเฟอร์แบงค์ค่ะ
ผมอาร์ตธงชัยครับ
สวัสดีครับผมดาลี่ศรีสุรินทร์ครับผม
เอาภาษาบ้านตัวเองหน่อย
ครับสวัสดีเมื่อวังโพนดาลี่ศรีสุรินทร์เด้อบาท
สวัสดีครับหนุ่มณัฐพลครับผม
สวัสดีครับดัมมี่ทาวินครับ
แต่ละคนตอนนี้ก็มีผลงานกันแต่ละเพลงแต่ละคนแต่ละซิงเกิล
ใช่ค่ะ ส่วนของนุจรีศิลชาก็เศษสตางค์บนหลังตู้เย็นเป็นอัลบั้มเต็มแล้วนะคะ ก็จะมีเศษสตางค์บนหลังตู้เย็นนะคะ ผ้ารองพระบาทโสดแล้วนะคะ รู้ยัง แล้วก็เพิ่มเพลงใหม่มาอีก2เพลงด้วยกันก็คือพิสูจน์รักแล้วก็แฟนจ๋ามาหากันบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับเจนนิเฟอร์แบงค์ก็เป็นซิงเกิลหนึ่งเพลงนะคะก็คือเพลงฉันชื่อว่าฉันยอมค่ะ
หน่อยค่ะ
ค่ะ
หน่อยค่ะ
ฉันยอมฉันยอมยอมหมดทุกสิ่งเศร้าร้องแล้วเศร้า
ผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงค่ะ
ของผมครับเส้นทางรักครับผม
หน่อยค่ะ
ทุ่มเทกายใจให้เธอหมดตัว ไม่เคยนึกกลัวว่ามันจะผิดหวัง
ชื่อเพลงอะไรคะ
เส้นทางรักครับ
อ่า
นี่แฟนผมเองคนนี้
อ๋อ
โอ้โหเปิดตัวในงานนี้เลย
เปิดตัวเลย
ค่ะ
สวัสดีครับผมดาลี่ศรีสุรินทร์นะครับผมตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่เป็นสไตล์หมอลำนะครับสีเลิกหรือทนน้องการเลือกเขาอีกคนอยู่ดีครับผม
ค่ะสักหน่อยค่ะ
ครับผม เหลืออยู่บ่หลาย อายุไข ของความคิดทอด อยากฟังให้จบติดตามใน YouTube นะครับผม
แล้วก็เป็นศิลปะพื้นบ้านของลูกทุ่งอีสานใต้
อ่า ครับผมมีกันตึมนะฮะที่ติดตามมา
ใช่ไหมคะ กันตึมสักหน่อยค่ะ
ครับ อ่า
โอ้ยเพราะจังเลย
<laughs> ยัง
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
ฮะเอ เอิงเออจะเอิงเอย <laughs> กำลังอันนี้อยู่นะครับติดตามกันนะครับผม
ค่ะ พี่เล็ก
สวัสดีครับหนุ่มณัฐพลครับผมก็ตอนนี้ก็มีซิงเกิลนะครับผมเพลงรักจริงอย่ายิงเบอร์ครับแล้วก็ MV ก็เร็วๆนี้แน่นอนครับได้ชมกันฝากไว้ด้วยแล้วกัน สักนิดนึงไหม
ครับ
หากรักกันจริงก็ อย่าโทรมายิง เบอร์ แม้นไม่อยากเจอก็ไม่ต้องโทร ก็ได้ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยรักจริงอย่ายิงเบอร์ครับผม
ค่ะต้องโทรอย่างเดียว
ต้องโทรอย่างเดียวอย่ายิงมาเอาระเบิดมาลงเลยดีกว่า
อย่ายิงนะคะ
<laughs> ถ้าจะยิงครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คนนี้เราข้ามไปเลยเนี่ย
ไม่ได้
รูดปืดรูดปืดรูดปืดใช้เงินทีไรก็รูดปืดรูดปืด
อ๋อเราต้องทำด้วย ปืดรูดปืดนะ
ดัมมี่ทาวินเพลงรูดปืดรูดปืดนะครับ แต่จะเห็นพวกเราได้ในทุกมิวสิกวิดีโอใช่ไหม
ใช่ของทุกๆคน
นุจรีจะไปทำอะไรในทุกคน
ฮะ
ไปเก็บสตางค์
ไปเก็บเศษสตางค์
ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ
ค่ะจากพวกเราชาว Extra House Music นะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆเพลงที่รักทุกๆท่านด้วยค่ะ ฝากติดตามพวกเราได้ทางลูกทุ่งบันเทิงกับ AP New ข่าวลูกทุ่งของคนไทยค่ะ
ฝากเบอร์โทรเลยครับติดต่องานยังไง
ค่ะสามารถติดต่องานของพวกเราได้ที่เบอร์ 0989834515 โดยตรงเลยค่ะ ยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ